สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่เกม MIR4 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพาไปตีบอสร่วมมือนะครับผม ซึ่งเป็น quest ใหม่ของ clan เนาะ โดยมันจะอยู่ที่ฟังก์ชันของตระกูลข้อมูล clan แล้วก็สนับสนุนร่วมมือนะครับผม มันจะเป็นบอสตัวนี้นะครับผม นี่ที่เห็นเลยนะครับ ก็วิธีการเปิดเจ้าบอสตัวนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องทำการอัพเทคนิคของก้าวหน้าเนาะ แล้วก็จะเป็นทางของการร่วมมือนะครับผม โดยที่บอสแต่ละเลเวลเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคว่าเทคนิคเราสูงแค่ไหน ยิ่งเทคนิคเลเวลสูง เราก็จะเปิดบอสได้เยอะนะครับผม อ่า แล้วพอทีนี้พอเราอัพเป็นเลเวลหนึ่งเทคนิคเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราอัพเป็นเลเวลหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นหน้าต่าง quest นะครับผม ก็มันสามารถทำได้วันละห้านะครับ วันละห้า quest เนาะ ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องร่วมมือกันทำนะครับผม เพื่อให้ได้แต้มเนี่ยมันถึง อย่างบอสตัวแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม อ่า โดยที่การเปิดบอสเนี่ย ถ้าแต้มครบเนี่ย เราจะสามารถเปิดบอสได้โดยที่กดที่บอสร่วมมือนะครับ แล้วก็เดินไป อ่า อย่างบอสตัวแรกเนี่ยจะเป็นที่เขาวงกตบิชอนชั้นสี่เนาะ อ่า จุดเปิดบอสของมันเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู โดยถ้าทุกคนร่วมมือกันทำเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณสองตัวต่อหนึ่งอาทิตย์ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ อ่า สองตัวต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับผม แล้วก็ถ้าบอสเลเวล เอ้ย ถ้าเทคแคนยิ่งสูงเนี่ย เราก็จะสามารถเปิดบอสตัวที่โหดๆได้ขึ้นไปอีกนะครับผม แล้วก็จำนวนกล่องเนี่ยอยู่ที่ตามเลเวลของบอสเลย ยิ่งเลเวลสูงก็คือได้กล่องดีนะครับผม อ่า เห็นไหม เนี่ย นะครับผม ซึ่งบอสตัวแรกเนี่ยพวกผมก็ได้เปิดไปแล้วเนาะ โดยมันจะเปิดที่เนาะตัวแรกนะครับผม ที่เขาวงกตบิชอนชั้นสี่ ตรงนี้เลย ก็สามารถอัญเชิญได้ถ้าแต้มครบนะครับผม อ่า แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ ก็คือ ผมไม่ได้เร่ง speed หรือว่าอะไรก็ตามนะครับผม ก็เป็นการตีบอสตัวนี้แหละของ clan ของผมนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ไม่มีไม่มีโอเค อ่า เป็นยังไงบ้างครับ แหมผมเกือบกดแอดไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือบอสตัวนี้ถ้าใครที่ที่ถ้า clan ไหนเนี่ย ที่แบบเลเวลสูงแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ยากเลย มันก็จะตีประมาณ ไม่ถึงนาทีนะครับผม ก็ประมาณนั้น แล้วก็ของรางวัล มันจะไม่ได้ drop เป็นกล่องเหมือน World Boss นะครับผม มันจะ drop ที่ทางจดหมายเนาะ จะเข้ามาที่หน้าระบบ แต่อันเนี้ยผมรับไปแล้ว หน้าตากล่องมันจะเป็นประมาณนี้ อ่า ในกล่องเนี่ย มันก็จะมีของ ประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งของที่ผมอยากได้มากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็น หินตีบวกแดงกับหินตีบวกหินรถเนาะ แล้วก็ นี่หินการแตกสีน้ำเงินนะครับผม ซึ่งผมจะเอามาทำอาวุธรอง ของผมมันเป็นบวกเจ็ดไว้อยู่นะครับผม ก็ นั่นแหละครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะ อ่า มังกรแดง อ่า มายาฟ้า แล้วก็สำหรับใครที่ยัง หาวัตถุโบราณไม่ครบก็มีกล่องเหล็กมังกรหายากให้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมก็จะมาเปิดนะครับ โดยที่ อ่ะ ผมลืมบอกไป โดยที่ ถ้าคนธรรมดาที่ไม่ใช่คนลาดบอสเนี่ย มันจะได้ประมาณสามกล่อง นะครับผม อ่า สามกล่อง แต่ถ้าคนที่ลาดบอสเนี่ย มันจะได้กล่องนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ คือกล่องรางวัล เอ็ม วี พี เนาะ อ่า โดยที่ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลย นะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันได้ หนึ่งไอเทมจากจากรายการทั้งหมดนะ แต่ว่า อ่า เพื่อนผมเนี่ยลอง คนในแคนผมเนี่ยลองเปิดดูแล้ว มันได้อยู่ประมาณสามอย่าง เขาได้ตั๋วจตุรัส ตั๋วรับแล แล้วก็อะไรอีกอย่างนึงก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับผม เนาะ ประมาณนี้ อ่า ถ้าใครได้ เอ็ม วี พี ก็ ลองดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ งั้นเรามาเปิดกันเลยดีกว่า หนึ่ง ผมขอเปิดรวดเดียวไปเลยนะ หนึ่ง สอง ฮึบ โอ้โห <laughs> ตามนั้นแหละครับ เกลือนะครับผม โอเค นะครับ สำหรับ การเปิดบอส ร่วมมือของแคนก็ จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ผมหวังว่าจะได้รับรอยยิ้มจากมุมปากของทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ